การที่แจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่ประกาศโดยคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยนั้นจะทำได้จริงหรือไม่ แล้วจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยขนาดไหนจำนวนเยอะนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนี้อาจารย์เสรีช่วยไขความลับนี้หน่อยครับ
หนึ่งหมื่นบาทมีคนอายุเกินหกสิบเอ่อสิบหกปีประมาณห้าสิบห้าล้านคน
ครับ
ดังนั้นต้องใช้เงิน ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะคะ เงินนี้จะเอามาจากไหน ในขณะที่คนซึ่งนั่งอยู่ในคลับเฮาส์บอกว่าคนไม่เข้าใจไม่รู้หรอกอันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินรัฐบาล
อืม
นะคะแต่ปรากฏว่าคนที่เป็นเจ้าของความคิดเขาบอกเองก็ใช้เงินจากงบลับไงล่ะก็เป็นงบจากรัฐบาล
นั่นน่ะสิ
ก็แปลว่าเขาไม่ได้อ่านกรุ๊ปไลน์กันถ้าเขาอ่านกรุ๊ปไลน์เขาต้องพูดให้ตรงกัน
ก็ไม่ที่ไม่ไม่ตรงกันเลยนะ
เออคนละเรื่องเลยขณะเดียวกันก็มีคนเขาบอกว่าเงินจำนวนนี้ถ้าสมมติว่าเอาไปใช้เป็นประโยชน์สาธารณะแทนที่จะเอามาแจกเพื่อคะแนนเสียงแบบนี้
เนี่ย อ่า
สามารถไปทำอะไรได้บ้างเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องแรกที่เราจะพูดกันว่า
ครับ
ตกลงเนี่ยมันเป็นนโยบายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆหรือมันมีวาระซ่อนเร้นว่าใกล้เลือกตั้งแล้วต้องการแลนสไลด์จึงใช้ตัวนี้เป็นการที่จะทำให้คนเนี่ย มาลงคะแนน พี่ไม่ขอพูดถึงเขาละจะขอพูดถึงประชาชนกันแล้วกันว่า ประชาชนทั้งหลายเวลาได้ยินอย่างนี้แล้วเนี่ยกรุณานะคะพิจารณาด้วยว่าหนึ่งเป็นไปได้ไหมสองถ้าทำจริงนั้นเนี่ยจะกระทบเรื่องของการคลังของประเทศไหมสามจะสร้างความเสียหายหรือไม่อย่างไรนะคะถ้าเราพิจารณาอย่างนี้เราก็ควรจะรู้ว่าการเลือกนั้นเราอย่าเป็นคนเห็นแก่ตัวด้วยการคิดถึงประโยชน์ที่เราได้โดยไม่คำนึงว่าไอ้ประโยชน์ที่เราได้นั้นมันจะมีผลกระทบต่อประเทศชาติและเสียหายกับประเทศชาติอย่างไรเราต้องมองดูว่านโยบายที่เขาทำนั้นเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่เป็นเพื่อประเทศชาติและประชาชนประเทศชาติพัฒนาและไม่มีความเสียหายประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแต่เป็นชีวิตที่ดีขึ้นโดยไม่มีผลกระทบกับประเทศชาติที่อาจจะเสียวินัยการคลังเราเห็นประเทศที่ใช้นโยบายประชานิยมแจกแบบนี้ในอเมริกาใต้หลายประเทศที่พังพินาศนะคะ
อืม อืมแต่ว่าถ้าดูจากงบประมาณเนี่ย ห้าแสนห้าหมื่น ล้านเนี่ย เท่ากับมีพรบกู้ฉุกเฉินแบบวิกฤตโควิดเลยนะครับแล้วมองว่าการที่ทำในขณะที่หาเสียงแบบนี้ในเมื่ออดีตกกต.เขาการันตีออกมาว่าการที่เศรษฐาทวีสินเนี่ยประกาศแบบนี้มันไม่น่าจะผิดนะ
อันนี้พี่ก็มั่นใจ ว่าเมื่อมีใครไปยื่นพี่ศรีก็ดีคุณเรืองไกรไปยื่นก็ดี สุดท้ายเนี่ยกฎหมายไทยเป็นกฎหมายตีความ
ครับ
และมันก็มีเรื่องหลักนิติศาสตร์และหลักรัฐศาสตร์หลักนิติศาสตร์ก็ว่าด้วยเรื่องตัวหนังสือที่เขียนเอาไว้หลักรัฐศาสตร์ก็แปลว่าถ้าตัดสินออกมาแล้วบ้านเมืองมันวุ่นวายก็ต้องพยายามที่จะตีความเบี่ยงไปที่จะไม่เกิดความเสียหายกับบ้านเมืองอันนี้เป็นความคิดเห็นนะคะไม่ใช่เป็นการกล่าวหาใครทั้งสิ้นเพราะเห็นมาหลายเรื่องแล้วค่ะที่เป็นเรื่องที่ควรจะจัดการตามกฎหมายตามหลักนิติศาสตร์แต่ก็ปรากฏว่าหลายคนคิดว่ามันจะต้องเป็นไปตามหลักรัฐศาสตร์ด้วยก็คืออย่าให้บ้านเมืองวุ่นวายเหมือนอย่างที่มีคนเขาบอกว่าคุณทักษิณจะกลับบ้านอีกคนก็บอกระวังนะจะมีคนไปรอรับที่สนามบินและถ้าเกิดจับคุณทักษิณเข้าคุกเนี่ยจะมีคนไปนอนหน้าคุกนี่แหละก็คือสิ่งที่เรียกว่าบ้านเมืองวุ่นวายถ้าทำตามหลักรัฐศาสตร์เขาจะไม่ทำ